สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับ แนวทางหวยฮานอยของทางช่องเลขพาเฮงจะให้แนวทางแบบรวมนะครับ ก็จะมีหวยฮานอยเฉพาะกิจ หวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยปกติ หวยฮานอย VIP ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของเมื่อวาน ผลของเมื่อวานนะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมาหลุด งวดวันที่ 16 หลุดนะครับ เมื่อวานกลับมาเดินดีนะครับ เข้า 3 ตัว เฉพาะกิจออก 912 นะครับ เข้าเด่นรูดวิ่ง 9 กับ 2 นะครับ เข้าที่ชุดเด่น 21 เป็นตัวกลับนะครับ แล้วเข้าชุด 3 ตัว 291 นะครับ เป็นตัวกลับ แยกให้ 291 ในตารางวันกับสถิติมาครบนะครับ 912 พิเศษออก 19755 นะครับ เข้าเด่นรูดวิ่ง 7 กับ 9 นะครับ เข้าไปที่ชุดรอง 79 เป็นตัวกลับนะครับ ข้างล่าง 55 ไม่มี 55 นะครับ ในชุดตารางวันกับสถิติก็มาครบนะครับ ในรอบพิเศษ 197 นะครับ ปกติออก 79820 เข้าเด่นรูดวิ่ง 7 กับ 2 นะครับ 7 กับ 2 กับ 9 มาครบนะครับ เด่นรูดวิ่ง เข้าไปที่ 20 ตัวตรงนะครับ แล้วก็เป็นชุดเด่นที่สุดที่แอดตัดให้ใน 4 ชุดเด่นนะครับ 20 นี่นะครับ 20 บน 98 ไม่มี 98 นะครับ ที่แอดตัดให้ VIP ออก 33210 เข้าเด่นรูดวิ่ง 2 นะครับ เข้าไปที่ 23 ของชุดเด่นเป็นตัวกลับนะครับ ล่าง 10 ไม่มี 10 นะครับ แต่ในตารางวันกับสถิติมี 10 นะครับ ตารางวันกับสถิติกลับมาเดินดีนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อ งวดประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ แนวทางหวยฮานอยจะมีตัวไหนบ้าง วันนี้ขอให้มา 3 ตัวอีกนะครับ เด่นรูดวิ่งนะครับ แอดให้เด่นไปที่ 901 นะครับ เด่นรูดวิ่ง หลัก 9 หลัก 0 หลัก 1 ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นของหลัก 9 นะครับ ชุดเด่นหลัก 9 ก็จะมี ชุดเด่นของหลัก 9 ก็จะมี 92 93 94 96 97 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นของหลัก 0 เด่นหลัก 0 สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด่นหลัก 0 ก็จะมี 01 02 03 07 09 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดรอง ชุดรองหลัก 1 นะครับ แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้แอดให้ฟรีนะครับ เลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด ชุดรองหลัก 1 ก็จะมี 11 12 13 14 17 นะครับ ต่อไปเราไปดูตัวเลขในตารางวันกับสถิตินะครับ ตัวเลขในตารางวันกับสถิตินี้สามารถนำไปใช้กับแนวทางหวยฮานอยอย่างอื่นที่แอดไม่ได้ให้ได้นะครับ ลองดูสถิติย้อนหลัง ตัวเลขในตารางวันกับสถิติก็จะมี 902 134 นะครับ เมื่อวานเดินดีนะครับ เลขในตารางวันกับสถิติ 3 ตัวมา 2 รอบนะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวแอดจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ ชุด 3 ตัวก็จะมี ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่แอดลงให้นะครับ ชุด 3 ตัวก็จะมี 596 703 309 517 นะครับ เป็น 4 ชุดเด่นนี่นะครับ ชุดเด่นที่แอดตัดให้นะครับ เมื่อวานเข้ามา 2 รอบนะครับ ใน 4 ชุดเด่น 3 ตัว ก็ชุดเด่น 1 ตัว ท้ายนี้ก็ขอให้ท่านสนุกกับการลุ้นรางวัล และขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ